ทักทายกันได้นะคะ ส่งของขวัญกันเยอะมากเลย แต่ว่าแบบไม่ทักทายเลย ชื่ออะไรเมนได้นะ ตำแหน่งภาระเหรอ คือมีหนูคนเดียวไม่พอใช่ไหมภาระเนี่ย
I'm just a child. Let's see what my flames.
ไม่ตึงเลยอะ
ไม่พูดเลยอะ เคลียร์เลนก่อนบวกเหรอ บวกสะบัด ก็คือคุณบอยแล้วก็คุณชาแนลอ่ะชื่ออะไร คุณชาแนลเข้ามาเร็ว โอเค คุณบอยเข้าแล้ว คุณชาแนลชื่ออะไรคะ 933155 มันดีเลยนะ คมกิจเว้นให้เตอร์ตาหนึ่งได้ไหมคะ เอ๊ะเตอร์เอาคนดูหนึ่งคนแป๊บเดียวตาหนึ่ง
เข้าด้วยอยู่นี่นานละ
ขอบคุณโอ้เบลใจดีจัง เบลเพิ่งต่อ YouTube Premium ให้เตอร์เมื่อวาน ที่มีเพลงฟังทุกนี้ทุกวันเนี้ยเพราะใคร เบลบอก เดี๋ยวพรีเมียมขาดนะ <laughs> ขอบคุณครับเบลตาหน้าได้ไหมสักเกมหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วอ่ะไวจังอยากขับรถเลย
จำไว้เลย
<laughs> จำไว้เลยเหรอ
เจเจ
ลุงยี่เตะพี่ดนุสรณ์ดีกว่า <laughs> พี่ดนุสรณ์อย่าไปครับ
เกิน555หยอกหยอกเล่นเลย
ทุกคน
เบา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเตอร์ดูของขวัญที่มีเพลงของหนูก่อนนะ
เล่นเลยหยอกเล่น
เล่นเลยหยอกเล่นเนาะไม่บอกดีกว่า ยังไม่บอกได้ไหม บอกแค่เพลงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวที่แอปปิวแต่แอปปิวก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าหนูจะมาตั้งใจไลฟ์ใน TikTok เพราะว่า I love TikTok นะคะ I love TikTok อะไรเบา พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าได้ไลฟ์ไวจะไลฟ์เกมนิทานนะ นิทานสนุกมากก็จะบอก หยอกเล่นว่างหรอ ว่างเล่นหรอวันนี้ทำไลน์แล้วบอกว่าตัวแจ้งเกิดเป็นตัวป่าแล้วแกไปเล่นเนี่ย อ๋อ เล่นป่าเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
โซฝีมือ ต่อต่อเหรอทุกคนอย่าลืมแบนไอ้นี่นะอะไรอะที่มันเป็นไอ้นั่นอะตัวโลมของมันอะค้างเลยเฮ้ย
ค้างเลย 5,555
ค้างจริงหรือเปล่าเนี่ย I love TikTok นะคะ TikTok ชอบทำหนูปิวอยู่ด้วย
ไม่ที
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ยังอยู่ปะเนี่ย มีตัวอะไรโกงๆเปล่าเทลโกง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีครับ อยู่ช่องทำลายchannel นะครับ ตอนนี้ กับคลิป แบกสาวสตรีมเมอร์นะครับผม ลุงทรงก็จะ ไม่ได้แบกเพราะว่าทีม ของลูกเพจของเขาอะ ตึงมากครับผม แทบจะไม่ทำเลยครับ ผมเริ่มฟ้าก่อนนะครับคีล่าสลับทามลายchannel นะครับผม ขอบคุณพี่เตอร์ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนให้ทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ เริ่มฟ้าฟาร์มหลุมก่อนนะครับผม ฟาร์มหกหลุมก่อนครับ เริ่มคีสามตัวแล้วมาจากคลิปเลนกลางนะครับผม ฟาร์มครับผม เติมเกมนะครับ ได้คลิปเลนกลางนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วก็
First blood!
เรียวมาฝั่งเราตึงมากครับ ผมพูดจริง ฟังคลิปแดงนะครับผม ฟังคลิปแดงนะฮะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
แล้วก็มาดักพุ่มนะครับผม ดักกะล้วงแครี่นะ
ซ่อน
มันลึกเกินไปนะฮะ เราเลยออกเพราะเราเข้าไปเราน่าจะตายครับผม เอาปูแล้วเราผมนี่จะเอามังกรจุดต้นเจ็บชิ้นแรกครับแล้วมังกรต้นเจ็บสำคัญมากครับผมเราต้องเอานะครับ ไม่เอาไม่ได้ เพื่อนกำลังโซนให้ครับให้พยายามจะไม่ให้มันมาเข้ามาใกล้ครับผม แล้วก็หาจังหวะ เราคิวหนึ่งดีนะครับโดดออกครับผม
กอดหน่อย
อันนี้ก็มารับเว็บกลางแล้วครับผมเห็นตอโร่ครับผมเลยอยู่ภูมิแล้วก็ มันได้คลิปไปนะครับผม แล้วก็ผมมาฟ้าต่อแล้วครับผม
ไม่ต้อง
ฟาร์มฟ้าต่อแล้ว นะครับ แล้วก็ผมก็ไปดัก อาลีนะครับผม ดักกับเรียวมะ อาลีกำลังมาพอดีครับผม ผมเลยดักพุ่มเป็นเอดอแล้วครับผม เอดอยังไงครับ ผมเข้าไปล้วงครับผม เรียวมาช่วยผมได้คิวไปนะครับ ผมได้คิวไปนะครับผม ฉันนี้ยังไง
กำลังไปหา
ฉันนี้ยังไง ไม่ได้ครับผม
กอดหน่อย
แบบนี้ยังไงครับ ตีปูครับว่าเปิด dark ครับผมสำหรับผมเปิด dark เก็บไว้เก็บได้2ตัวมันดีที่สุดครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมไม่น่าได้นะครับเพราะ ไอริเข้าไปลาดทันครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับตอนละเอดอได้ไปครับเพราะมันเผาโซนดีมากครับผม จากนี้ผม มาตีปูต่อนะครับ ตีปูต่อนะครับ แบบนึงครับผม ได้แล้วฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตีปูต่อนะฮะ ไงครับผมล้วงได้ครับผมล้วงมันรอดไปครับผมล้วงไม่ได้ครับ และเทวนั้นโซนดีมาก เทวนั้นโซนดีมากครับทุกคน
ไม่ต้อง
ถ้า กำลังกระตุกหน่อยครับเครื่องร้อนครับผม เพราะอาจตอนเครื่องร้อนขออภัยด้วยนะครับ ที่ติวเตอร์ได้คิวไปครับผม ปกติ หัวฟาดรัด แดงต่อครับ นี่ครับมาเล่นเชิงกับไอริกันนะครับผมไอริกำลังมาครับผมเปิดแดงต่อครับผมไอริพากระจายมาแล้วครับผมเอาไงครับ มาเล่นเชิงกันนะครับผม ผมแข็งไปหนึ่งทีครับมาครับเสียท่าแล้วผมได้คิวไปนะครับ แล้วก็ ไงต่อโตโร่มาแล้วผม ไม่น่าได้ผม เลยถอยไปครับไม่น่าได้จริงๆครับเพราะโตโร่อึดมากทุกคน มาเปิด ทองต่อครับ ผมพยายามเก็บคอสเก้ทุกคนดูเพราะ เก้มันสำคัญมากเลยทุกคน ไม่เอาไม่ได้ นี่ครับการเดินป่าของไทม์ไลน์ครับผม ยังไงครับล้วง carry ล้วงได้ครับ ได้ครับผม ดีมาก ยังไงครับ ใน step ไทม์ไลน์ครับผม เพื่อนฮิวให้ครับนี่ สวยครับผม แล้วก็มาเปิดบุ offlane ต่อครับ ยังไงครับ มาเก็บคลิป ข้างต่อนะทุกคน
ไม่ต้อง
เก็บแดงครับมีละเราก็ฟาร์มไปปกติแล้วครับ
ตัวดีกันนะ
รายรับเว็บกลาง เพราะว่าทีมเราตึงมากนะทุกคนสำหรับผม
กำลังไปหานะ
ยังไงเขาทำได้ครับล้วงได้ไหมครับล้วงไม่ได้ครับผมมันรอดไปเทลอัด นะได้คิวไปนะครับสนับทำได้ไม่ได้อะไรเลยครับผม แล้วก็ได้ เล็บกลางครับผมทำลายยังไงครับทำลายแต่เห็นเอดออะไรครับผมทำลายจะไปล้วงเอดอครับผมได้ไหมครับ กลับมาให้ผมฆ่าไงครับเอดอ คนเยอะขนาดนี้เอดอไม่รอดครับผม
นะ
ช่วงไฟนี้ครับผมเอาไงครับ เพื่อน เก็บกลางนะครับ มีทรงไม่น่าได้ครับผมไม่ครับ มาเคลียร์ตัดคลิป เองข้างออกครับผม มีทรงนะผมจะเอาข้างนะครับผมเพื่อนดันกลางไปนะครับ ตัดคลิปออกครับผม
A red team tower has been destroyed.
ทำเว็บข้างนะครับ
Double kill.
โอ้โหตึง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดึงมาอย่างตึงครับผม ช็อตนี้ยังไงครับ ช็อตนี้
Ultimate.
สามผมมีสามทางครับทุกคน
A red team tower has been destroyed.
ยังไงครับ
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
คลิปกลางนะครับ ยังไงครับ
A red team tower has been destroyed.
ง่ายจบแล้วครับทุกคน ช็อตนี้นะครับ
Onslaught.
อันหนักตัวดีกันนะ
Double kill.
เพื่อนไปต่อนะตีป้อมจบครับผม ไอ้ชนะคิดอาบที่คิวเตอร์สตรีมเมอร์ขาสวยนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะคลิป
ตืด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  เปล่าปะ ไป ไปปะ เฮ้ยมันไปแล้ว <laughs> ไม่ไปวันนี้
ตาท้ายจริง
<laughs> มาแล้ว หลอกโดนหลอกโดนหลอก อ้าวคนดูไปไหนหมด มาเร็วตาท้ายของจริงแล้วไม่หลอก ไม่ใช่หนูจะ diamond แล้วไงตาเนี่ยจบตาเนี่ยใช่ปะ ไม่ใช่ ยอเย็น ยอเย็นไม่จริงพี่ตา ยอเย็นนะ นัดจะไปนอนหรือยัง
ให้คะแนนป่าหน่อยครับ
212765ให้คะแนนป่าหน่อยครับหรอ
แป๊บเดียว 2 ชั่วโมงไวมาก
ให้คะแนนป่าตามเมื่อกี้ใครป่า
ยังอีกคะ
นี่เหรอ ให้คะแนน ต้องดูสกอร์ก่อน
212,765 ผมครับ
10,000 คะแนนเอาคุณบอยมาดีกว่า ป่ามาอีกตาหนึ่งแป้ก่อนนอน เต็มเท่าไหร่อ่ะ
ไวลงไลฟ์
<laughs> ตั้งดีๆนี่ก็หมุนเป็นอะไรเลยเนี่ย ว่างหนึ่งที่นะว่างหนึ่งที่มาเลยอุ้ยใครเนี่ยปะลุย
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทำลาย channel ด้วยนะครับ
คอมหนึ่งอุ้ยเจอเบรกไหวเปล่า